ตอนก่อแฟมิลี่ราคับนนรรเลืจะมาอ่านเพื่อนวัสมีสอนครับตอนท่องนินแดนในเสาและเหล่าสัตยุคดึกดำบรรน,นะครับมาไอพี AP ที่สองแล้วนะครับมาดูก,กันเลย้อน่หนึ่งแนวเสาคืออะไรพวกแกเคยเห็นแนวเสาไหมแถวนี้มีแนวเสาด้วยเลยแนวเสาคืออะไร เดวเซาคือสัตว์เลี้ยงคันรังบ้านที่อาศอยู่ในบนบ่ในมังยุกเมโซโซอีกเดวเซาวางตัวดยู่ไรและน่ากลัวไม่มีใครเชียบเชียวละ่ะเดี๋ยวเาวจะทำ้ายพวกเราไหมต้องมาลาอีกเลยนี่ใต้กันแน่เดวเาวของฉันมาแล้ว ฉันตั้งชื่อเจ้าตูวว่าเจ้าเดนเจ้าเดนเสาร์นะเออแก้ว่าเรายังจะต้องเพ่นตอนนี้เราเออแก้ว่าเรายังต้องหนีอีกไหมฉันก็อยากยังเดนเสอร์เหมือนกันนี่มันเจ้าตู่นี่มันเจ้าตู่ทำเ, <c oughs> เสียงผิดบ้างนะครับขอไปอันนี้ตอนสุดท้ายอะ เดนสาวแบ่งประเภทได้ยังไงเอ๊ะอันนี้หรือตอนที่สองเออนี่ตอนที่สองมา,มาตอบคำถามชิงรางวัลพวกแกรู้ไหมว่าเ,เดนสาวแบ่งประเภทได้ยังไงแบ่งเป็นสองประเภทเอ๊ะแบ่งเป็นสองประเภทคือเดนอสส์ตัวใหญ่กับเดนสา์ตัวเล็ก แกต้องลองแกแล้วละจะแจกขนาดแบ่งไว้เภได้ยังไงงั้นแกตอบจริงๆแล้วแล้วสซแบ่งเพศสองประเภทไม่ได้แบ่งตามขนาดหรอกนะแต่เป็นตามเพศชายกับเพศหญิงพวกฉันมาราบรางวันแล้วเย่เย่ใช่ใช่สองรางวันมาเร็ว ของรางวัลชิ้นนี้จะทําให้พวกแกรู้ว่าแท้จริงแล้วไดโนเสาร์แบง่งประเภทยังไงโดยสามฟอสซิลไดโนเสาร์ประกอบด้วยอะไรบ้างแปลว่ามีสามตอนครั้นี้มาเริ่มฟอสซิลไดโนเสาร์ประกอบด้วยอะไรอะไรนี่ฟอสซิลไดโนเสาร์แน่ๆเธอรู้ไหมว่าฟอสซิลไดโนเสาร์ประกอบด้ยวยอะไรบ้าง ไม่เห็นยากก็ประกอบด้วยแป้งขนุมปังนะสิฮ่ารอเล่นเก่งนั้นเงียงยัยงังฟอฟอสซิลในเสาคือร่างกายของในเสาที่ฝังอยู่ใต้ดินผ่านการเวลานานกว่า10ล้านปีจริงกายสภาพเป็นฟอสซิลอย่างที่เห็นตัางหาก ลายสองชิ้นนี้ใช้แป้งขนมปังทำจริงๆนะแปลว่าแปลว่าเธอใช้แป้งขนมปังฟสซิลใช้ได้งั้นสิทำยังไงสอนฉันทีนี่มาขนมปังของฉันเธอเอามาเล่นได้ไงใช้ขนมปังทำฟาซิลไดโนเส์ก็ไม่เร็วนะสำหรับทีนี้ขอลาไปก่อนนะคะ